มื้อนี้ก็นะครับผมมาสวัสดีกันอยู่ที่นะครับ อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้ก็เป็นคูโบต้า แอล ห้าสิบ รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ นะครับบ้านโคกอินทนินนะครับ ติดบ้านนาคำน้อยนะครับโซนนี้ผมมาติดบ้านบ้านนี้ก็หลายเครื่องนะครับ น่าจะมากกว่า เบียดมาพี่เลย นอนเบียดมาพี่ พื้นที่มันเอียง คูโบต้ารุ่นใหม่นะครับ เบียดมาพี่ละให้มันตรงไป นะครับ รอบนี้มาสองเครื่องนะครับผม พอพอ นั่นละ รอบนี้มาสองเครื่อง ลอยมันตรงรอ หมุนลอยมันตรง นั่นละครับเครื่อง นะครับตัวนี้จุดใหม่ๆเลยนะครับบ้านโคอินทนินนะครับติดบ้านนาคำน้อย น่าจะหลายกว่าหาเครื่องนะครับบ้านเดียวนะครับบ้านนาคำน้อยอีกนะครับ บ้านของน้องขุมเงินอีกนะครับ เปิดบ้านหนองขุมเงินบ้านไอ้หนองพักแว้นนะครับ นะครับติดมันได้ติดเรื่อยๆแล้วครับผมพันเทียบเพิ่นก็ออกรถใหม่นี่อันนั้นอันนี้ใหม่นี่ นะครับ กองไฟตัวนั้นน่ะ ไฟแตง แล้วก็นะครับ คีบอ้อยนะครับอยู่จังหวัดเลยนะครับอำเภอภูหลวงนะครับกาตินาฮอดเด็กอยู่ นะครับหลังจากรถที่แล้วครับมาจากภาคตะวันออกนะครับ สามเครื่องรวดนะครับไล่จากตาพระยา นายกมันสี่สิบแรงเราก็ไป ปาจีนนะครับคันที่สองเติมหัวฉีดให้นายกมัน อยู่อำเภอไอ้ ยังก็ ปะเอยังโอ้ประจันตคามนะครับแล้วก็คันที่สาม นะครับอยู่ที่อำเภอ บางละมุงนะครับจังหวัดชลบุรีติดพัทยานะครับผม นะครับเอาเข้าติดตามเบิ่งนะครับ ขอให้ นะครับเลี้ยงดีๆพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามเล็ดรถไม้นะครับหาที่แรงออกมาใหม่นะครับผม เจ้าสียกกับพี่น้องเขาเบิ่งน้ำกัน นะครับ พอกลัวพอแล้ว เพิ่นที่ถอดไว้อยู่ดอก เดี๋ยวเพิ่นไปขันซ้ำอีก นะครับเดี๋ยวยกกับพี่น้องเบิ่งน้ำกัน นะครับเสร็จจากนี้เขาก็สิขึ้นไปภูหลวงกันต่อนะครับ บ่แม่นยันมาพี่น้องเป็นอันคูโบต้าที่สิบห้าแรงนะครับผม สำหรับภูหลวงนะครับ ขอเอาเขาได้อีกนะครับเด้อนะครับเอาแหงเอาเข้าใกล้รถแหงบ่เวียงนะครับพยายามเอาเข้าใกล้ๆตัวรถวันตาเฮาเกาะ ถึงง่ายๆกันนะครับตัวนี้ พูดแล้วครับผมเฮ็ดหลอดไฟได้พูดแล้วครับผมพี่น้อง นะครับสำหรับผู้ใดมีผลหมากรากไม้นะครับ อยากเฮ็ดกระเช้านะครับกะ ตอนนี้อูเฮานะครับกำลังเฮ็ดกระเช้าให้พอเราอยู่ วังน้ำเขียวเพื่อเก็บผลไม้แล้วก็แต่งกิ่ง นะครับพวกบักลำไย บักเงาะบักหยังได้เบิดแล้วครับพี่น้องชมปอกชมพู่เก็บผลไม้ได้ครับ อันนี้คือเป็นตัวแรกของเขานะเฮ็ดกระเช้าแต่ว่าก็เป็นสไตล์แนวยกมันจังซี่แหละครับพี่น้องเขาจะเบิ่งงานผมออกไปนะครับ เดือนนี้แหละครับแต่ว่าผมจะไปส่งอยู่ นะครับวังน้ำเขียวนะครับกำลังกระเช้านะเสร็จแล้วล่ะครับแต่ว่าเหลือเหลือโตเขานะครับแล้วก็ที่ไปตั้ง ระดับองศาองศานะครับผมสำหรับผู้ใดสายผลไม้นะครับสายเก็บบักม่วง นะครับหรือว่าสายพวกบักงงบักเงาะนะครับหรือว่าแตงกิ่งนู่นนี่นั่นนะครับได้เบิดไปเอาไปไว้ทุกชื่น นะครับบ้านบ้านนี้กับบ้านครูอินเทอร์เน็ตนะครับตรงไปกับบ้านนาคำน้อยตรงไปอีกกับน้องพักแวน นะครับแล้วก็บ้านสมกบนะครับ ไปทั้งนี้ก็ไปพุ่นละครับกระนองกระนวลออกไปพุ่นละขอนแก่น เรียบร้อยนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับวันที่เป็น น้ำยกมันก็บอกเดียวสองก็บอกหรือจะเป็นน้ำขี้บอยทุยินวันบวกน้ำยกมันบวกตักบวกคีบบวกน้ำยกมันได้เบิดนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผมเอาไปพ้อกันที่จังหวัดเลยนะครับผู้หลวงกันต่อของหมื่นเศร้านะครับผม นะครับวันที่สองนะครับมืออื่นนะครับผม